เจ้ามีนามว่าอะไร หม่อมฉันหยางเซี่ยเพคะ เซี่ย ที่หมายถึงหิมะ ข้าองค์หญิงอิงฮวา อิงฮวาที่หมายถึงดอกอิงฮวา <laughs> เดินทางไกลครั้งนี้ หม่อมฉันคงไม่ได้ไปด้วยกันกับพระองค์แล้ว ข้าไม่เข้าใจเลย ยายสวรรค์ ให้เราได้พบกัน แล้วเหตุใดจึงไม่ประทานด้ายแดงให้แก่ข้าและเจ้า อย่างน้อยเราก็มีช่วงเวลา น้ำชาจอกสุดท้ายร่วมกันนะเพคะ